นายสุภชัยเจียรวนนท์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน เป็นประธานในกิจกรรมปั่นจักรยานภายใต้โครงการทำดีให้พ่อดูปีที่ เก้า ตอนปั่นเพื่อให้ ซึ่งก่อนเริ่มกิจกรรมนายสุภชัยเจียรวนนท์พร้อมด้วยนายขจรเจียรวนนท์ผู้อำนวยการบริหารด้านกิจการองค์กร พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกลุ่มบริษัท True และกลุ่มชมรมจักรยานต่างๆรวม สองพัน คน ร่วมกันจุดเทียนชัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากนั้นจึงเริ่มปั่นจักรยานตามเส้นทางสะพานพระราม แปด มุ่งหน้าถนนบรมราชชนนี ระยะทางรวม ยี่สิบสาม กิโลเมตร และสนับสนุนแท็บเล็ต True Smart Tab ขนาด เจ็ด นิ้ว ให้แก่มูลนิธิออทิสติกไทย พร้อมเชิญนักปั่นร่วมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน I Will Do ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้วัดและบันทึกระยะทางการปั่นจักรยาน ตลอดจนเก็บข้อมูลสุขภาพผู้ร่วมโครงการโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ตัวแอปพลิเคชันที่ ทาง True Corporation และรวมไปถึงทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ทาง ซี พี นะครับร่วมพัฒนาขึ้นมาเนี่ยทำให้ เด็กสามารถที่จะออทิสติกสามารถเรียนรู้การสื่อสารได้ดีขึ้น และทำให้เขาเนี่ย มีความกดดันในการใช้ดำเนินชีวิตเนี่ยน้อยลง คุณพ่อคุณแม่ก็ สบายมากขึ้นด้วยนะครับ
สำหรับกิจกรรมครั้งนี้มีระยะทางการปั่นจักรยานร่วมกันของผู้เข้าร่วมกิจกรรม รวมทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพัน กิโลเมตร ทางกลุ่มบริษัท True จึงได้มอบแท็บเล็ตจำนวน สองพัน เครื่อง เท่ากับจำนวนนักปั่นที่มาร่วมงาน และแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตฟรีไม่อั้นนานหนึ่งปี ให้กับมูลนิธิออทิสติกไทย เพื่อนำไปใช้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ การสื่อสาร และเสริมศักยภาพบุคคลออทิสติกณ ศูนย์ฝึกอบรม ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศ ซึ่งสะท้อนความมุ่งมั่นของกลุ่ม True ที่เชื่อในพลังการให้ที่ยิ่งใหญ่เพื่อมอบคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแก่คนในสังคม อันเป็นการรวมพลังทำความดี ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด